สวัสดีครับจากช่อง Minimal Channel นะครับวันนี้เราจะมารีวิว lens ตัวนี้กันนะครับ เพื่อนๆอาจจะได้เห็นจาก ชื่อคลิปของที่ลงแล้วนะครับว่าเป็น lens ตัวไหน อันนี้จะเป็น lens ของ Minolta นะครับระยะ 58 f 1.2 นะครับเป็น lens ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีแล้วนะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมารีวิวมิติภาพของ lens ตัวนี้ให้ดูกันบนกล้อง Fuji GFX 50S Mark II นะครับตัวกล้องตัวนี้นะครับเป็นตัวกล้อง medium format นะครับเป็นเซ็นเซอร์ที่ใหญ่กว่าเซ็นเซอร์ Full Frame ซึ่งเวลาที่เราได้ภาพออกมาเนี่ยมิติก็จะอีกแบบหนึ่งที่แตกต่างจาก Full Frame ออกไปนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าภาพบน Minolta lens ที่มีอายุมากกว่า 50 ปีเนี่ยมาติดอยู่บนกล้องของตัว Fuji GFX เนี่ยจะได้ภาพออกมาเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลย วันนี้เราจะมารีวิว on hand เหมือนเดิมนะครับ เดินถ่ายเหมือนเดิม แล้วก็จะขึ้นรูปให้ดู แล้วก็เราอาจจะมีคุยเรื่องภาพกันตอนท้ายนะครับว่ามีความคมชัดแค่ไหน แล้วก็มีลักษณะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวผมพูดคร่าวๆก่อนว่า กล้อง Fuji ตัวนี้เป็นกล้อง medium format นะครับ มีกันสั่นในตัว แล้วก็เป็นกล้องที่มีพิกเซลถึง 51 ล้านพิกเซลนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปรับชมกันเลยครับ ก็ตอนนี้นะครับกล้องที่อยู่ในมือผมนะครับ จะเป็นกล้อง Fuji GFX 50s Mark II นะครับ ตัวนี้จะเป็นกล้อง medium format นะครับ แล้วก็ติดอยู่บน lens ของตัว Minolta นะครับ ที่เป็น lens 58 f 1.2 V1 นะครับ lens ตัวนี้ ถ้าผมจำไม่ผิดหรือถ้าให้ข้อมูลผิดพลาดประการใดต้องขออภัยนะครับ lens ตัวเนี้ย มีอายุอยู่ราวๆ50 กว่าปีได้ เพราะ lens ตัวเนี้ยผลิตอยู่ที่ปี 1968 ถึง 1969 นะครับ ที่ผมหาข้อมูลมา ก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่า lens ตัวนี้มิติภาพเป็นยังไงนะครับ ก็จากหลังจอนะครับที่เพื่อนๆเห็นอยู่ตอนนี้นะครับ ตอนนี้ผมได้ตั้งค่าตัว เป็นโหมด A นะครับ ซึ่งตัวนี้จะเป็นโหมด Auto Speed นะครับ แล้วก็เซตที่ ISO 100 นะครับ ส่วนตัว lens เนี่ยผมจะใช้ที่รูรับแสง 1.2 นะครับ เป็นหลักในการถ่ายรีวิวในครั้งนี้เพื่อดูมิติภาพที่ 1.2 บน เซนเซอร์ของ Medium Format นะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็ เริ่มต้นนะครับ ถ้าเห็นเพื่อนๆเห็นตอนเนี้ย Fuji เขาจะมีข้อดีอยู่อย่างหนึ่งว่า เวลาที่เราใช้ตัว lens มือหมุนแล้วโหมด ที่เป็นโหมด Manual Focus นะครับเขาจะมีจอใหญ่แล้วก็ตัวจอเล็กที่เป็นซูมมาให้เราดู ซึ่งทำให้เราง่ายมากต่อการทำงานเวลาที่เราใช้ lens มือหมุนนะครับ เบื้องต้นเนี่ยเดี๋ยวเราลองหมุนให้ดูนะครับ ภาพนี้ภาพแรกนะครับ เดี๋ยวผมลองดูระยะ depth นะครับที่ได้ เดี๋ยวเราไปดูภาพในคอมกันนะครับ ว่าเป็นยังไง อันนี้คือหนึ่งภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูมิติกัน บริเวณที่อยู่ในจอเล็กเนี่ยจะเป็นตัวโฟกัสที่ขึ้นบนจอใหญ่นะครับบริเวณนี้เพื่อนๆอาจจะไม่เห็นต้องขออภัยด้วย เพราะว่าเราใช้ GoPro ในการถ่ายอาจจะไม่เห็น detail รายละเอียด แต่เดี๋ยวเราไปดูรูปแล้วก็มิติภาพกันนะครับ ว่าเป็นยังไง ตอนนี้ผมใช้ตัว film simulation ที่เป็นตัวคลาสสิกนะครับ จะทำให้เราได้ภาพออกมาที่เป็นแนวแบบคลาสสิกโครมนะครับ เดี๋ยวเราไปเดินถ่ายกันเลยดีกว่า ภาพต่อๆไปนะครับเดี๋ยวเรา มาดูรูปไปด้วยในตัว ว่าเป็นยังไงนะครับ ตอนนี้เรา ถ่ายรีวิวที่ท่ามหาราชเหมือนเดิมนะครับ เนื่องจากท่ามหาราชเนี่ยเป็นที่ที่ ผมค่อนข้าง เดินถ่ายรีวิวได้ค่อนข้างง่ายเพราะว่าหนึ่งคือสามารถจอดรถได้ง่าย แล้วก็มีจุดให้เดินถ่ายทั่วๆไปได้ค่อนข้างเยอะครับผมก็เลยเลือกทำที่นี่เป็นที่หลักๆในการทำรีวิวนะครับเดี๋ยวเรามาดูมิติตรงนี้กันบ้าง อันนี้นะครับขึ้นพีคสีแดงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรูปกันนะครับ ถามว่าตัวกล้อง GFX 50s ใหญ่ไหมก็ ถือว่าใหญ่กว่าตัวกล้อง Full Frame ครับแต่ตัวเซนเซอร์เขาเนี่ยมันเป็นเซนเซอร์ medium format คือมันใหญ่มากมันเลยทำให้กล้องเล็กลงไปมากกว่านี้ค่อนข้างยากนะครับ ก็เลยจำเป็นที่จะต้องใช้กล้องที่มีขนาดใหญ่ขึ้นแต่ถามว่าน้ำหนักเยอะไหมก็ถือว่าไม่เยอะมาก เดี๋ยวเรามาลองเดินถ่ายเล่นเรื่อยๆนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายมุมนี้ดูนะฮะ ก็อันนี้จะเป็น f ที่ 1.2 เป็นหลักเลยนะครับตัวกล้องมีกันสั่นในตัวนะครับก็สามารถช่วยทำให้ สามารถใช้งานได้ค่อนข้างสะดวกแล้วก็กระทัดรัดนะครับ เดี๋ยวเราถ่ายมุมนี้กันหน่อย ตัว lens ตัวนี้นะครับเป็นตัว 58 f 1.2 นะครับ ก็จะมีภาพที่ เวลาดูภาพเนี่ยครับจะมีติดขอบดำเล็กน้อยนะครับ เดี๋ยวเราจะเห็นภาพจากบนคอมกันเดี๋ยวเราจะมีการพูดคุยท้ายคลิปนะครับว่าภาพแต่ละภาพที่ได้มีมิติ ประมาณไหนแล้วก็มีติดขอบดำมากน้อยแค่ไหนนะครับ ก็เดี๋ยวเราถ่ายกันไปเรื่อยๆก่อนแล้วเดี๋ยวเราไปดูกันท้ายคลิปต่อว่า ตัวภาพเป็นยังไงกัน
ไม่ไหวแล้วไปแล้ว โหต้องเปื่อนมา
เราก็ถ่ายไปเรื่อยๆนะครับเดี๋ยวเราเดินถ่ายกันไป วิดีโออาจจะ สั่นๆหน่อยนะครับเพราะว่า ผมเดินถ่ายไป เรื่อยๆแต่ก็พยายามจะขึ้นภาพให้ดูนะครับว่าที่ถ่ายมาภาพลักษณะเป็นยังไงเดี๋ยวเรา มาดูกันท้ายคลิปอีกทีหนึ่งว่า ตัว คุณภาพภาพ ออกมาดีแค่ไหนนะครับตัวกล้องตัวนี้ผม ค่อนข้างชอบหลังจากที่ได้ลองใช้มันเป็นกล้องที่แบบ สามารถรองรับ lens มือหมุนแล้วก็ได้มิติภาพที่แปลกตาออกไปค่อนข้างเยอะพอสมควรเลยครับ
เนี่ยรุ่นนี้ขายดีมากวันนี้อะไรทอง วัดเกตุม
เดี๋ยวเราดูกันไปเรื่อยๆครับภาพเป็นยังไง แต่โทนสวยมากๆผมดูใน fuji เนี่ย ครับ อันนี้คือใช้อยู่บน lens มือหมุนนะครับ ตอนนี้เราเดินออกมา ทางข้างหน้านะครับเป็น ส่วนทางเท้าที่มีคนเดินก็ เดินอยู่ค่อนข้างเยอะนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายรถคันนี้หน่อยนะครับ เราจะดูเดฟมิติภาพกันว่าเป็นยังไง เราจะได้ประมาณนี้ครับ อันนี้จะเป็นออกโทนฟิล์มหน่อยนะฮะ เดี๋ยวเราเดินไปอีกนิดนึงนะครับ เดี๋ยวเราดูภาพกัน ครับอันนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งจุดนะครับที่เราได้ภาพ เดี๋ยวเราเดินย้อนกลับกันไปดีกว่า เดี๋ยวเราลองถ่ายดอกไม้ดูโบเก้หน่อยนะครับว่า มีลักษณะเป็นยังไง ครับ อันนี้เราก็จะได้ภาพดอกไม้นะครับที่มีลักษณะโบเก้ต่างๆ เดี๋ยวผมโฟกัสให้เข้านะครับ อันนี้ก็เป็นมิติภาพของดอกไม้นะครับแล้วก็ฉากละลายหลังที่ได้ อันนี้ก็เป็นอีกหนึ่งภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกันเรื่อยๆครับ เดี๋ยวเราลองถ่าย มุมตึกบ้างนะครับเป็นระยะแบบ50 58นะครับ ที่ f 1.2 เดี๋ยวเรามาดูมิติภาพเหมือนกัน ตัวกล้อง gfx เนี่ย เป็นเซนเซอร์ medium format เราสามารถที่จะ เอา lens หลากหลายชนิดมาใส่ได้นะครับแล้วก็แปลงโดยการแปลงเมาส์แล้วก็ มันอาจจะมี lens หลายๆชนิดครับที่มันติดขอบดำ เราก็ต้องเลือกใช้ดูว่าตัวไหนไม่ติดขอบดำบ้างหรือว่า เรา รับขอบดำได้แค่ไหน อย่างที่ผมมารีวิวในวันนี้ก็ให้เพื่อนๆได้ดูว่าตัว lens Minolta ตัวเนี้ย58 f 1.2 เนี่ยมันน่าใช้สำหรับเพื่อนๆแค่ไหนนะครับเป็นทางเลือกหนึ่ง
280,000
เราลอง มันจะได้ประมาณนี้ครับภาพ เราจะเริ่มหอบแล้ว ขอถ่ายรูปแม่ค้าหน่อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็น หนึ่งภาพนะครับที่ถ่ายได้ ซึ่งการใช้มือหมุนบนตัว Fuji GFX ตัวเนี้ยค่อนข้างที่จะใช้งานง่ายมากๆมันมีตัวช่วยในการที่เรา จะทำให้โฟกัสได้เข้าเนี่ยค่อนข้างที่จะเยอะแล้วเราก็ดูก็ง่าย นะครับ เดี๋ยวเรายังเดินต่อไปเรื่อยๆครับ อันนี้อีกหนึ่งภาพนะครับ เดี๋ยวเราลองถ่ายพี่ขายขนมหน่อยนะครับ อาจจะ อันนี้หน่อย อันนี้เราก็ได้ถ่ายพี่ที่เขาขายของอยู่ริมทางนะครับ ก็ เป็นอีกหนึ่งอาชีพที่เขา ขายขนมนะครับ เดี๋ยวเราลองเดินไปฝั่งนี้ดูครับ มีอะไรให้เราลองถ่ายบ้าง ก็เดี๋ยวเราถ่ายภาพนี้เป็นภาพสุดท้ายแล้วกันครับ โอเค ก็เดี๋ยวเราไปดูภาพกันเลยนะครับว่าภาพที่อยู่บนโปรแกรม Lightroom เนี่ย ให้มิติภาพเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มีความคมชัดแค่ไหนกันนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
เดี๋ยวเรามาดูภาพที่ได้จากการถ่ายด้วย lens Minolta ตัว 58 f 1.2 นะครับเวอร์ชันแรกนะครับ ภาพแรกนะครับจะเป็นภาพที่ ผมถ่ายเพื่อให้ดูบริเวณที่เป็น bokeh นะครับ bokeh ที่เกิดก็จะเป็นลักษณะประมาณนี้นะครับ แล้วก็ตัว lens เนี่ยก็จะมีขอบดำเกิดขึ้นนะครับ เพราะว่าใส่กับตัวกล้องที่เป็น medium format เนี่ย ถ้าไม่ได้ crop sensor สำหรับตัวระยะ 58 ของตัว Minolta ตัวเนี้ยครับ จะติดขอบดำอยู่ ซึ่งทีเนี้ยเราก็ต้องถ้าจะไม่อยากให้ติดขอบดำเนี่ยเราก็ต้อง crop หรือว่าเราก็ต้องเอามาตัดเฟรมออกนะครับจากตัวในโปรแกรมอีกทีหนึ่งก็เดี๋ยวเรามาดู depth เบื้องต้นแล้วก็ดูโทนภาพเบื้องต้นนะครับ โทนภาพที่ผมถ่ายมาทั้งหมดนี้นะครับเป็นของ Fuji GFX 50 S Mark II นะครับเป็นกล้อง medium format นะครับ แล้วก็ไม่ได้ crop sensor แต่ใส่ตัวฟิล์ม Simulation ที่เป็นตัว Classic Chrome นะครับ ก็จะออกแบบสี vintage vintage หน่อยออกมานะครับ ก็จะเป็นแบบไฟล์หลังกล้องเลยที่ออกมาณปัจจุบันนี้ ต่อมานะครับเป็นภาพของตัวมิติการถ่ายคนนะครับที่เป็น depth อันนี้จะเป็น lens มือหมุนนะครับที่ผมถ่ายมา ซึ่งข้อดีของตัวกล้อง Fuji เนี่ยเขาค่อนข้างที่จะทำกล้องหรือว่าทำซอฟต์แวร์ออกมาให้friendly กับการใช้งานที่เป็นกล้องที่ใช้กับมือหมุนนะครับ ก็จะช่วยค่อนข้างได้เยอะจะมีจอเล็กๆอยู่ข้างๆทำให้เรารู้ว่าโฟกัสเข้าหรือไม่เข้าด้วยก็มีpeaking อีกทีหนึ่งนะครับให้เราได้ดูกัน เดี๋ยวเรามาดูภาพถัดไปนะครับ ภาพต่อไปจะเป็นภาพนี้ครับเป็นคนหันหลังนะครับ อันนี้ผมก็โฟกัสที่บริเวณนี้นะครับ ก็จะเห็นว่ามีความคมชัดค่อนข้างดีก็ตามสไตล์ lens ด้วยคือ lens เนี่ยจะเป็น lens ที่มีอายุ 50-60 ปีละ ก็มีความ เขาเรียกละมุน soft ในตัวของเขาเองอะไรประมาณนี้ครับ bokeh ประมาณนี้ bokeh ที่เกิดขึ้น นะครับ อันนี้ก็จะเป็นของ lens Minolta นะครับ เดี๋ยวมาดูภาพถัดมานะครับ ภาพถัดมาจะเป็นภาพนี้ครับ ก็ผมโฟกัสที่บริเวณนี้นะครับ ก็มีการโฟกัสที่ ก็เขาเรียกว่าอะไรก็เข้านะครับ แต่มันไม่ได้คมอะไรแบบมากมาย แต่ก็ได้ลักษณะภาพออกมาที่เป็นลักษณะนี้เลย อันนี้ก็คือมิติภาพที่อยู่บน medium format นะครับ ที่เราเห็นกันณตอนนี้ อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับ อันนี้ผมโฟกัสไม่เข้านะครับ ก็จะเป็นในลักษณะแบบนี้ก็แต่ก็เห็นรายละเอียดชัดเจนดี อันนี้ก็เป็นอีกภาพหนึ่งครับที่ถ่ายมา อันนี้ก็โฟกัสเข้าที่ตานะครับ เดี๋ยวเราลองซูม 200% ดู ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้นะฮะ โบเก้ด้านหลังก็จะออกแนวแบบนี้เลย lens ตัวนี้สวยนะครับ ค่อนข้างคุ้มค่า ตัว fuji ตัวนี้ก็เป็นตัวกล้องที่ทำออกมาค่อนข้างดีมากๆ ทั้งโทนสีทั้งโทนภาพที่เอามา mix กันนี่คือผมรู้สึกชอบนะครับ อันนี้ก็เหมือนกันก็โฟกัสบริเวณคนครับ ก็จะมีลักษณะออกประมาณนี้นะฮะ ทุกภาพนะครับ เปิดที่ f1.2 ทุกภาพเนี่ย อันนี้ก็จะติดขอบดำค่อนข้างชัดเจนสำหรับ lens ตัวนี้นะครับ อันนี้ก็เป็นลักษณะของการถ่ายออกมา เดี๋ยวผมลองดึงขึ้นโชว์นะครับว่ารายละเอียด detail ที่มืดเนี่ย ตัว lens ตัวกล้องตัวเนี้ยสามารถที่จะขุดไฟล์ขึ้นมาได้ดีแค่ไหนนะครับ อันนี้ผมดึงไฟล์ขึ้นมานะครับเดี๋ยวผมลองลดไฮไลท์ลง เพื่อดูรายละเอียดต่างๆนะครับ อันนี้อาจจะขุดเยอะไป อันนี้ก็สามารถขุดได้นะครับ ตัวลักษณะไฟล์เขาค่อนข้างที่จะแน่นอยู่แล้วฮะ คือเมื่อเทียบกันก่อนและหลังนะครับ รายละเอียดต่างๆก็ยังชัดเจนนะครับ เวลาขุดขึ้นมา เดี๋ยวเราไปดูภาพถัดไปกันดีกว่า อันนี้เป็นภาพถ่ายดอกไม้นะครับ ก็จะเห็นลักษณะของโบเก้เนี่ยบริเวณรอบๆที่เกิดขึ้นนะครับ จะเป็นลักษณะประมาณนี้ การเบลอหลังความละมุนของโบเก้ที่เกิดขึ้นนะครับ ต่อมานะครับ เดี๋ยวเราไปดูภาพถัดไป อันนี้ก็จะเป็นภาพถ่ายด้านหลังคนนะครับ มิติภาพก็จะออกมาแบบนี้เลย แล้วผมลองถ่ายตึกนะครับ อันนี้เปิดที่ 1.2 เหมือนกัน ก็ให้ความซอฟต์ๆนะครับ ละมุนละมุนของแสงนะครับ อันนี้ก็ถ่ายย้อนแสงเหมือนกันครับ อันนี้แบบตั้งถ่ายเร็วๆแบบไม่ทันได้โฟกัสเท่าไหร่ก็จะได้ภาพลักษณะประมาณนี้ ถ้าเราลองดึงแสงขึ้นมานะครับ แล้วเราลองลดไฮไลท์ดู ก็จะได้รายละเอียดขึ้นมาเพิ่มขึ้นนะครับ นี่ก็จะออกมาลักษณะประมาณนี้ ต่อมาเดี๋ยวเรามาดูภาพถัดไปนะครับ ภาพถัดไปเป็นภาพนี้ฮะ จะเห็นได้ชัดเลยนะครับว่าตัว บุคคลเนี่ยจะแยกออกจากฉากหลังแล้วก็มีโบเก้ค่อนข้างชัดเจนนะครับ สวยงาม อันนี้ผมก็พยายามโฟกัสที่ บริเวณนี้นะครับ ก็เห็นชัดเจนนะฮะ ถ้าผมลองแต่งเพิ่มเติมดูนะครับ เพื่อให้เห็นรายละเอียด detail นะครับ เดี๋ยวผมลองดึง shadow ขึ้นมานะครับ ในส่วนมืดก็ลองดึงขึ้นมา ส่วนสว่างแสงสีขาวนะครับ ลองลดลง อันนี้เดี๋ยวผมทำให้คมเข้มขึ้นอีกนิดนึง คือลักษณะการแต่งภาพของแต่ละคนเนี่ยมีได้ค่อนข้างหลากหลายนะครับ ก็ ลองตกแต่งกันดูตามความชอบครับ อันนี้เดี๋ยวผมลองเพิ่มความคมนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้ ซึ่งก่อนและหลังนะครับ ก็เป็นมิติภาพที่ค่อนข้างสวยครับที่ออกมาในการจับคู่ของ lens Minolta กับตัวกล้อง gfx lens ราคาไม่แพงครับ ถ้าขายกันในท้องตลาดตอนนี้ก็อยู่ในช่วงหลักหมื่น ไม่แพงมากแล้วแต่สภาพ ก็สามารถที่จะหยิบจับมาเล่นได้ ก็แปลงเมาส์ใส่เข้าไปกับกล้อง gfx ตามเมาส์ที่มีขายในท้องตลาดนะครับ เดี๋ยวเรามาดูภาพถัดไปนี้เป็นภาพที่มีพวงมาลัยแขวนอยู่ก็จะเห็นมิติ เบลอหน้ากับเบลอหลังนะครับ ก็มี2มิติให้เราเห็น ตัว lens ตัวนี้โฟกัสได้ใกล้สุด 0.6 เมตรนะครับ อันนี้ผมลองถ่ายแบบเร็วๆ มอไซค์ขี่ผ่าน แล้วก็ โฟกัสนะครับ ก็จะได้ลักษณะประมาณนี้โฟกัสไม่เข้านะครับ อันนี้ก็จะเป็นทางพี่ที่เขาขายของอยู่นะครับ ก็ขออนุญาตถ่าย ก็ได้ลักษณะภาพออกมาประมาณนี้ก็ เป็นภาพที่ค่อนข้างสวยงามครับ สำหรับการใช้ lens มือหมุน ตัวนี้นะฮะ เดี๋ยวมาดูภาพสุดท้ายนะครับ ภาพสุดท้ายตอนนี้ ก็เอียงหน่อยแต่ก็ปรับได้นะครับ ก็จะได้ภาพลักษณะประมาณนี้นะฮะ อันนี้ก็คือเบลอหน้านะครับ แล้วก็เบลอหลัง แล้วก็โฟกัสที่บุคคลนะครับ ก็มิติภาพจะออกมาประมาณนี้เลย ความ เบลอต่างๆที่ระยะ 58 f 1.2 นะครับ ที่อยู่บนกล้อง gfx 50s Mark II นะครับ ก็เพื่อนๆลองตัดสินใจกันดูในการใช้งานกล้องตัวนี้บวกกับ lens มือหมุนเนี่ย ในลักษณะที่ผมได้ทำรีวิวไปเบื้องต้นถ้ารีวิวไม่ค่อยครบถ้วนหรือว่าไม่ชัดเจนยังไงต้องขออภัยเพื่อนๆด้วย แต่ยังไงแล้วก็อยากให้เพื่อนๆได้เห็นภาพลักษณ์ของตัว lens บวกกับตัวกล้องนะครับ เพราะว่า จะได้มีรูปแบบเอาไว้ดูว่า lens ตัวนี้เวลาอยู่บนกล้อง medium format เนี่ยมันได้ภาพเป็นยังไง แล้วก็มีมิติประมาณไหนนะครับ เพื่อจะได้เอาไว้ใช้งาน ก็ฝากติดตามช่อง Minimal Review ด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ